ไม่ พาเมียมากว้ากวน สามวันเลยไม่เคยพุทธเล่นเกาเกรุงปัด ที่มาอยู่กับกู แหววอยู่แล้วอย่างนั้น วันเหลือไม่ได้อ่าน คนปากกลางพิษกับปากใต้ มันปากกลับมันร่างปกติกันนั้นตกโดยอยู่แล้วกวาดอยู่แล้วแหลมได้มาถึงที่มันแม่จ๋าช่วยด้วย ว่ามันรอย อันนั้นนะเด็กมันเพิ่งมันมันอาบัติมันแหละ เด็กเพิ่งปบเนี่ยเพิ่งเพิ่งเตี้ยตัว ไม่ไม่ใช่ รู้ที่หลังนี่ ใจอ่ะ บัดที่เชื่อน้อยมาที่ว่าวันไม่รักตัว ฮัน เออ นึกว่ารำไม่ปลำไม่ได้ไม่ดมแม่จ๋าช่วยด้วยช่วยด้วย นะ หน้าเต็มหน้าจริงเลยเดี๋ยวมันว่าว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาที่บ้านแต่เดี๋ยวกูนี่ มันมันอยู่แน่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่แก่ตึงแล้วนี่เดี๋ยวพาแต่เดี๋ยวนี้ งั้นเราพักผ่อนก่อนดีกว่าเดี๋ยวปล่อยเท่งนุ้ยเขาสนุกกันแล้วเราก็ ไปพักผ่อนหลังต้นไม้นู่นก่อน ได้ อ่า นุ้ย ก็เพลง เพลงเล่นแล้วเราดนตรีก็เล่นเมื่อโต๊ะคนนี้เอาเอาไปกันแล้วเอาเอา เอาช่วยจะจริงเหงื่อเย็นกูมาลองช่วยกูช่วยกูช่วย อ้าวเอา ช่วยได้จริงเหงื่อเย็นเพลงหนึ่ง ช่วยเสียจริงเหลือเย็น เวรเหลือเกินที่ได้เจอ ช่วยอะไรอย่างนี้ พี่นอนถึงกับละเมอฝันไม่เกตาไม่เลจริงนะเออเธอจะเธอเธอมาเบื่อเหลือฟ้า ช่วยอะไรอย่างนี้ พี่มองทั้งทางหน้าข้างหลัง เมื่อเวลาน้องเดินกระโปรงชายแล้วก็ไม่ระวังเดินขึ้นนอกชานเหมือนจะบ้านจะพังพลุมพรามตึงตังเป็นฝรั่งผมแดง สวยเสียจริงเนาะเรา เห็นเข้าแล้วก็แทบหมดแดง ผิวและไม่ดำดำดำไม่นำนุ่งผ้าแดงๆออกไปเดินท้องนาไอ้เปลือกของบ้าไล่แทงแม่คงวิ่งขาแกว่งหมดแรงไปเป็นก้อน แย่อะไรอย่างนี้คุณยังพี่หรือจะไม่มอง อกเลยจะตึงพึงพายไกลไกลคลายหาลำพองคนแก่ใกล้ตายยังไม่ไม้ตามองเจ็บตัวน้องยังร้องว่ากูอยากจะตาย สวยเสียจริงเนื้อเย็นเห็นเข้าแล้วพี่แทบหมดแรง ผิวเลยไม่ดำดำดำมีหนำนุ่งผ้าแดงแดงออกไปเดินท้องนาไอ้เปลือกของผ้าไล่แกงแม่ก็วิ่งขาแกว่งหมดใจแปลงเป็นก้อออกตาเอาเอาเอา แย่อะไรอย่างนี้มันยังพี่หรือจะไม่มอง อกจะตึงพึงพายไกลไกลคลายหาลำพองคนแก่ใกล้ตายยังไม่ไหวเลยมองไปเจอเจ็บตัวน้องยังร้องว่าอยากจะตาย ไปได้มา เราไม่อยากให้โม่ร้องเพลงเมื่อก่อนร้องเพลงมารู้กูได้ กล่าวอยู่ที่แปดน้อย ลุงตองมาตีกลองคนนี้บอกกูแล้วนั่งลุงตองมาบอกพี่เราเลย ตามมาเรา เวทนา ยิกก็ไม่ไป วันมากด้วยเร็ว อันที่วันก่อนมาบอกพี่ก็แต่วันลุดเม็ดก็เลยรู้พี่อุดเรา เล่ตาบอกกูร้องเพลงที่พนอย ลุงตองมาตีกลองก็ไอ้เกินห้าสิบ เลือดเจ็ดสิบ เอามาได้ยี่สิบอ่ะ เบิกโล่งเลย กาเบิกโล่งเอาเม็ดเลยไม่ใช่ใจอัน จองเลยบอกไอ้รูปยังตายที่ตายที่อ่า วันอาทิตย์เลือดเจ็ดก็กูวันเจ็ดเลือดยี่สิบ เกี่ยวที่ห้า <laughs> ร้อยไปลงแล้ววัน นี่บอกกูเล่นนั่งมาลาวมาแล้วบอกพี่เราเลยน้ำปลือวัตราจักร กูก็ลองได้เพียงแต่ไม่ไม่ไข นะ เพลงเหรอ ไอ้ร้องเพลงมันมันว่านะมันเล่นนั่งมาร้องเพลงก็อยู่ว่าเอาเรา เออเอาก็เอา กูย้อนขึ้นกันเลยเพลงเดียวพอนะ รำเหรอรำเอาเพลงรำมาเพลงร้อยอย่างนั้น เพลงอะไรอ่ะร้อย จ้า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 นะ จ้าจ้าเพลง เอา ลมเว้าลมหนาวที่ไร พี่หนาวกายหนาวใจ กระเซ้า หนาวปีนี้มันปีก่อนเก่าปีก่อนไม่หนาวคงไม่เท่าไร พี่เริ่มแตกหน้าหนุ่มหนาวหนาวเข้าไปถึงหัวใจ ผู้แก่เฒ่าบอกให้เราพิงไฟ ผู้แก่เฒ่าบอกให้เราพิงไฟ มันก็ไม่หาย หยอกนะ อีจุ้งจังนะ ลมเบาลมหนาวพัดตึง คิดถึงแต่คนช่วยของข้า ป่านชะนี้น้องคงหนาวอุราเจ้าฟันถึงกล้าบ้างไหมแม่เจ้า ท่านว่ามกรากุมภา เดือนนี้นาก็รู้ว่ามันหนาว ถึงปีใหม่ยังไม่ได้กอดเท้า ถึงปีใหม่ยังไม่ได้กอดเท้า มันก็เหมือนเขา ต้องหนาวอีกนะ แม่เอ้ยแม่ กูไม่ตดมือกีตาร์กูขึ้นช่วงเอง พ่อไอ้ กูขึ้นขี่พิษเลยใจจุ้งเกิน ไม่เพลงเรื่องเดียวดึกดักดักปักปักของเรานะ ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวกูทำให้โจ้ก่อนเออสักเพลงก่อนดู
โอ้พอแล้วพอแล้ว
ถ้าจะเจ้าหน้านะถ้าจะเจ้าหน้านะ
อย่าร่ำอย่าร่ำ
แต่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 นะ เอาเอา
ไอ้ไอ้นี่ร่
นั่น เลยใจจุ้งเกิน ไม่เพลงเรื่องเดียวดึกดักดักปักปักของเรานะ ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวกูทำให้โจ้ก่อนเออสักเพลงก่อนดู
โอ้พอแล้วพอแล้ว
ถ้าจะเจ้าหน้านะถ้าจะเจ้าหน้านะ
อย่าร่ำอย่าร่ำ
แต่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 นะ เอาเอา
ไอ้ไอ้นี่ร่ำ
นั่น
ตั้งโอ้โหตั้งเรา
พี่มันเป็นคนจน รถยนต์แล้วก็ไม่มีจะขี่ มีแม่ควายตัวเดียวฉันดีพี่เอาไว้คอยขี่ต่อไม่มีคนเย็ดจริงเย็ดจริงเย็ดอ่ะเลิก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 เย็ดแม่ม เรื่องเย็ดแม่มเลย เลิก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  เลิกก็เลิกนะ เพลงเพลงเลย เลิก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 รำไม่เลยลงอะไรลงมันลามกตกเปรตเฮ้เรามานุกฟังว่าไอ้ถึงตำปือมึงทำไม่ได้มั่งอ่าไอ้หนุ่ยมึงทำไม่ได้มั่งเอ้า ทำได้นะกูลุยเลย เรา เล่นตายเรา เจ็บงี้กู ไม่ใช่ตายปะเนาะนี่ไม่เอา กูไม่เป็นยา ปนิว่ากันนะ กูเราหนุ่ยตานมึงกว้างตักเรื่องเอามา แต่ว่ามึงที่คนที่เขาว่าเป็นบอกควายมาโรยได้คนตรงอาทิตย์ เอา อะไรอะ ปนิว่าหัวตรงอาทิตย์ก็ห้าร้อยก็หารวมมาได้ห้าร้อยว่ากว่าอยู่ที่คนเดียวกัน ก็เล่นไปกันเลยกันนั้นไม่ต้อง กูเล่านิทานมึงฟังสักเรื่องตัวเดียว ถ้าว่ามึงเชื่อ กูให้มึงสองร้อยอาทิตย์ แต่ถ้ามึงไม่เชื่อ กูสองร้อยอาทิตย์เอามา อะไรนะนะมึงวางวางวางเปลี่ยนมึงฟังจริงไงดิ นิทานนี้นะกูเล่ามึงกวางถ้ามึงเชื่อกูให้สองร้อยอาทิตย์ ถ้ามึงไม่เชื่อกูสองร้อยอาทิตย์ แม่งกูเชื่อเป็นนี่ แกว่ากูเชื่อว่ามาเอาคนควายกูเชื่อเอา ได้ได้ได้ เมืองจีนเมืองจีนนะหนุ่ยน้อง ยัดมันขึ้นเมืองจีนเลยนะ โอ้ ห้องเมืองจีนมันใหญ่เพื่อนนะหนุ่ย ยกตัวอย่างว่ากำแพงเมืองจีน เออ กำแพงเมืองจีนนี่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะกูรู้กูรู้กูรู้เมืองจีนก็เมืองเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกติดกินเนสบุ๊กกันโอ้ กันมันย่อย ก็นี่นุ่มจีนนุ่มจีนนั่นโอ้นุ่มจีนเมืองไทยอะนุ่มจีนมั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 นปลายมา ฮัน เออ ที่เมืองจีนน่ะนุ่นโอ้นุ่มจีนนั่นเท่านั้นมึงว่าจะเป็นทางไหนอะโอ้ตาต้นโนด เจ็บแม่ม เดี๋ยวกูต้องมาที่จริงแล้วอะจริง เชื่อมาหน่อยเชื่อเลย เมืองจีนปุ้ยมันดีเลยจริงมือไม่เชื่อคือโอ้ มาหนุ่มจีน อ๋อชื่อจีนจีนเลยยัยเพเลยผักบุ้งจีนน่ะหนุ่ย อ๋อผักบุ้งจีนเดี๋ยวก็มาว่านมาเลยเดี๋ยวก็ว่านแค่ก๋วยเตี๋ยวที่เมียกู ก๋วยเตี๋ยวไหม เออมากูมาตุกเมียกูขายก๋วยเตี๋ยวเหยียดแม่มหยิบไอ้กูไปเก็บกระบุงอยู่ หันหลังมาในตอเม็ดแล้วหลงเตียนปุบปุบมาแล้ว บุกเหยียดแม่มนู่น ไอ้จู้พัดประวงไปหาที่อื่นกูเด็ดเม็ดแม่ม อันปากกาหน้าที่ลงลงไอ้กำพุนว่าเม็ดแล้ว อันอย่างต้องลงไปเลยนี่มันไต้เม็ดอยากกูไม่รู้ แต่ไม่รู้ กูเด็ดตัวกูซ่ามันนี่กูเด็ดแล้วมันมาไต้เม็ด วันนี้เมียก็ บีนุยบีนุยไปเอาปากกาหน้าไอ้ตีไปแหลมไต้เม็ดแล้วถ้าได้ตีจริงเดี๋ยวเถอะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูต่อเราหาผักบุ้งจีนเลยนะ ผักบุ้งผักบุ้งที่เมืองจีนมันเต้นเต้นตอนนั้นมึงเหรอ ไม่รู้มันไปกู เต่าเต่าต้นกุ้งกลาง กุ้งกลางที่มันขึ้นไปนั้น น้ำจีนผักบุ้งก็เต่ากุ้งกลางเอ้ามันอ้วนเหรอไม่เชื่อ ของหยัดแม่เม็ดจริงกูจังหวัดนี้เอ้าเชื่อก็เชื่อ อันทีหลัง ยังไม่เรา ไอ้เลยให้ได้เลยสองอาทิตย์มั้งยังเลย แต่งจีนลาวแต่งจีนอ๋อ กันจีนจีนได้เม็ดเดียวนึงเอาแต่งจีนมาเพื่อแต่งจีน แต่งจีนที่เมืองจีนน่ะนู่นโอ้กูไปแล้วนั้นเจ็ดแม่มันนู่นเต่ากวน เออ มันจะแม่ เราจริงวะ โอ้ ว่ากูห้าไปจ้ามนุ่ย เออกินเม็ด ยัดมันไว้ตรงนี้พุ่งตรงนี้ กูเชื่อพุ่งยาว ได้กูเสียสองอาทิตย์ หายได้มึงเดี๋ยวก่อน กินอิ่มแต่กูไปใจเล่กูตาต้นไม้ต้นเต่าตุ้มลอย ทุ่งคืบ ยัดแม่มแบบไม้เต่าตุ้มทุ่งคืนไม่มาตั้งนะพุ่งแว่นอยู่นะ มึงเชื่อมาเลย นี่มายัดแม่มเลยอ่ะ โย่ตั้งกูจริงอ่ะเจ๋งนี่เชื่อเชื่อต้นไม้มันถึงยอดมัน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 เป็นเนี่ย มันไอ้จอยทำไอ้จอยทำไอ้ทำเป็นเป็นเม็ดไม้ โอ้ กูกุดตะนุย กุดได้ กุดเรือ ไม่ให้เขาคืนนะเออ มึงกูกับอะไรปะตาไม่เข้มไป ยัดแม่มเข้มก็เออ ไม่เชื่อ กูจริงเลยทำไมโยกู เชื่อ เข้มมึงกินกูเชื่อเข้มมึงกูไม่ได้อง หวานมึงตั้งเข้มในบ้านกูเดินข้ามยัดแม่ม้อยหลวงจ้าเลย อำนาจกลุ่มของเข้มไม่เต็ง กุดเรือโต้พลาดคุณวันหยัดแม่มึงแล้ว ไปตามไม่ตามมึง โอ้ ไม่ ถ้ากูตายไปแล้ว โอ้นั่งกินมากอยากกล็อกกล็อกกล็อกมาโยนเลย กูลืมควักมาโยนมาอู้ ต่อยหัวนอน มันวัน ยืมตังกูสองร้อยห้าสิบ เออไอ้เตงเออลูกไอ้เตงกูยืมตังซื้อยุ่นสองเรื่องดิมึงเอาเทียหนุ่ยนะ เชื่อมา เชื่อไหม ไม่ให้ เอา นี่มันการพนันนะหนูน้อย ถ้ายืมเบี้ยไม่พลือการพนันอาจจะมีการตายเกิดขึ้น มึงเงินมา การพนันนั้นบาทเดียวไม่ได้เลยบาทเดียวต้องต้องทันทีเลยเนี่ย กู ถ้าไม่เชื่อมันเอาต้องหน่อยอาทิตย์ ถ้าเชื่อให้กายืมแม่เต้า เฮ็ดแม่ไม่ได้วะ ไงกูเอาบาทถึงได้มาคือน้ำแกงกูเออเอาไปเลย ลำบากจังนะ เพื่อนกูไงนายเจงจำได้กูไปปักป้อนวะ แล้วหนุ่ยเตงนายกาปักป้อนนั่นกับเปปากอนกูมัน แล้วเตงกับในปักป้อนก็พาไปเอาก้อนกูมัน และสงสารซาคลัน ยามอยู่ป่า หลายวันและเดินทางจากวัด จะกลับไปเมืองของกษัตริย์ มันไม่ฮะ แล้วตอนนี้ปักป้อนอยู่ในป่าแล้วตั้งบุตรบาเด็กสาว ยำอยู่ดาวพนม
น่าจิ้มก็ได้โยก
แล้วกล่าวถึงสุมาลี เดินรอดแรมมากลางป่าเพื่อจะไปสืบหาเมืองมนุษย์แต่ยังไม่เจอสักที เหตุการณ์จะเป็นยังไงก็ขอติดตามชมต่อไป พอเดินกลางป่ามาหลายวัน แล้วป่าแก้วว่าวเดินทางกลางป่าชัด ผ่านสิ่งสัตว์ชั่วร้าย แก้วมาหลายวัน ยังสืบไม่ถึงเมืองมนุษย์ สงสารนุชสุมาลี ไปเจ้าจอมควัน เก็บต้มทุกแล้วลูกมากินทุกวันนะแก้วนะ จุดสำคัญแล้วสืบต่อ จึงให้พอมา เดินชมมาเพื่อนั้นซึ่งก้อน ยืนปากอนเด็กไม้ แล้วในไพรปรึกษา แล้วนั่นดอกประดู นั่นดอกประดู และบ้านอยู่ในป่า นอนกลาดังงา นอนกลาดังงา และจำปาไกลกัน และจำปาไกลกัน บุญนาคลำดูน ชวนให้ยืหยุด ชาติบุตรสุขล้น และนอนนมสวรรค์ และนอนนมสวรรค์ เล็บคุณก็มี นอนผีคุณก็มี มาลีวัน สาราปีมาลีวัน น้องรำพันให้ทราบ น้องรำพันให้ทราบ และกูลาบจำปี นอนกูลาบจำปี พุทธาจาตะกอน นอนตอนตอนกลิ่น อินนินขึ้นกลาง ให้ระว่างฝึกสี ขึ้นระว่างฝึกสี นางแย้มกับใจ นอนไม้มาลูลี นอนมาลูลี ที่โยตากา ชาบาเบงบาน นอนชาบาเบงบาน กันนิกาบาแรง นอนดอกแก้วกา ปะยงปะยอง ปะยงปะยอง ที่มันชวนน้องว่าที่มันชวนน้องว่า จมปรางริมทางมาริมตาแล้วเจ้าเยาวมานบุตรบา เอ้ยกับเพปากร กังเมนมองแล้วเอ็นใจนอนนใต้ต้นไม้ นี่ลูกเต่าล้านใครแก้ว ที่อยู่ในไพรสิงคอน
ไม่รู้ลูกใครหลานใครแก้วนอนอยู่เยอะเลย เหยียดม่อมเล็ดต่อยกู ยืนม่อมหน้าเป็นเนิน มันก็นี่แหละบางนั่งอย่างแม่บอกก็จะเรือม่อมในพวกหมูปลา แม่กาที่เกือบตาย นี่ยัดแม่มันตายม่อมไปหานางเอกแล้ว ถูกจัด ม่อมหน้าเป็นเปรตมึงม่อมมาบอก ไม่ ไม่ไม่แรงนี่ม่อมแล้ว ไล่วันฟื้นไล่วัน บอก ใช่ ตามจริง มึงเลี้ยงนั่นก็เลยไม่ดียัน เลย โน ไม่ ไม่กินเลยกินมือ กลาง ข้าวข้าวเช้าข้าวค่ำข้าวเย็นดึก เออของกูดอกกูเกิดพร้อมกูเลยเลี้ยงไม่เยอะ มาโพลงมันถึงเดือนเดียวกันนี้ แต่ว่าเลี้ยงไม่เยอะอย่างทางเดียวก็อยู่เลยเลย ต้นไม่กล้ามาก ดูที่บอกนะ ไม่รู้ใครนอนอยู่กลางป่า มีผู้ชายคนหนึ่งและผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ รู้สึกแบบ เป็นคนใช้สองคน โอ้ ใครมาแค่อะไรดิ เอา โอ้ โอ้ชายโล่จัง ยิ่งมาช่วย นอนอยู่ใจ ผมไม่ดีกว่านะฉันว่านะเรา เราจะขโมยผู้ชายดีกว่าดีไหม ลัก นั่นแหละ หลักขังมือกับมืออะไรวะเออ โอ้ไม่ใช่ ขโมยเขามาเห็น ลักกันโอ้เปล่า โอ้เปล่าเปล่า อืมเหมือนนี่เล่นนี่มัวกูฟังไม่รู้เรื่องมึงเล่นไง นึกว่าจะนะจะขโมยผู้ชายไปแต่ทำไงดีอ่ะ ก็นอนหลับอยู่อ่ะถ้าไปปลุกให้ตื่นก็ไม่ได้เขาผู้หญิงสักท่าทางจะเป็นเมียเขานะ อืมเดี๋ยวเราวางแผน เลี้ยงเหล้า เลี้ยงเหล้าเหรอใครยานอนหลับ พอรับเราลัก อืม มึงคิดจริงๆนะโง่เลย คิดอุบัติอย่างหน้า ทั้งนั้นตกลงตามที่นะเดี๋ยวไปปลุกดีกว่าหัวปลุกนะ ได้ได้ได้ อ้าว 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 เลย อืมอืมใครนอนตรงนั้นน่ะ เที่ยงก็เรียกนุ่น เที่ยงก็เรียก หาหนุ่ย ไม่รู้ว่ากูนอนอยู่นะ
ฮะ ไม่รู้
มึงไงยังไงเก่งกูนอนเนี่ย ปลาจำมาหนุ่ยปนันอยู่ที่ปีใหม่ที่เนี่ยตะวันนั้น ปนันวันว่าวันเที่ยงวันนี้แล้วเมื่อละ
คนน่าลงไม่ลง
กูหนุ่ยหน้าโล่งเลย อยู่ปีใหม่มันกูไปเรียกกันเนี่ยแต่มันเที่ยง ว่านุ่ย อย่าเรียกว่านะ อย่าเรียกว่าเที่ยงเออ ใครอะ ไปดูดิหนุ่ยใคร สวัสดี อ้าวสวัสดีท่านมาจากไหนมาเนี่ย เร็วๆมาแต่ไหนรักเลย ของใครนะพี่ ไม่รู้ ใคร คน เอา เมื่อนกเบ้า กู กูนี่ว้าว คุณลังใคร โอ้นี่ คุณลังเลย ถึงใครอ่ะ ไม่ทำได้ ทำไม่รู้จักนี่ เร็วมาแต่ไหนอะน้อง คือผมเป็น อ่าเป็นรัฐทายาทของเทพบุรี